เอ็กเหรอเลิศมากเธอเป็นคนดีมากนี่เขามาเจอกันครั้งแรกแล้วเธอมาเลย
อ่าขอบคุณนะคะคุณพี่ ขอบคุณนะคะ อ่าคุณแม่ท้ายแถวเดินมาหน่อยค่ะเดินมาค่ะ
เลิศ แต่ได้เป็นหัวหน้าด้อม เออเลิศมากบ้านเด็ดเลยเหรอ เธออย่าอย่ารีบกลับนะ เดี๋ยวมีดูทักทงทักทายนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับที่มาอุ้ยน่ารักมากเลยป้าป้าในทวิต
ขอบคุณนะคะ อ่าน่ารัก
ป้าป้า ของน้องนี่เล่นกับน้องชอนนะครับ เชิญเลยครับทุกท่านอ่ะ
อ่ามาได้เลยค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ เดินมาเลยจ้า
ไหนใครอยากเจอดีแลนด์ใครอยากเจอดีแลนด์ค่อยๆค่อยๆหนูช้าๆสิ
โดดเรียนมาหรือเปล่า
เออ
โดดเรียนมาหรือเปล่า พี่ดีบอกอย่าโดดนะ
มาเลยครับทุกท่าน
คุณแม่มาเลยจ้า
สวัสดีนะครับขอบคุณมากที่มาเลยครับผม ขอบคุณที่ดูช่อง 7 HD นะฮะฝากกด 35 ด้วย อ้าวนะคุณคุณได้ 250 จากนิวหนวดมามาเชียร์ใครมาเชียร์ใครดีแลนด์ช็อตเลิศมากมานี่เดี๋ยวพาไปเลยเดี๋ยวพาไปเลย
ได้ได้ มาค่ะ มาค่ะแถวจะได้ขยับนะคะเดินมาเลย
เธอกดดีแลนด์ชอนเหรอมานี่กด record กด record เอากล้องกด record ก่อนเร็วๆคุณเป็นป้าป้าเหรอเป็นป้าป้าเหรอเร็วๆเร็วๆค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆนะ
เรียนเชิญค่ะ มาได้เลยค่ะ
สามสองหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปส่งสามสองหนึ่งไปแทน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 ปึ้งเออ
โอ้โห สุดจะฟินนะพี่นิวนะ
สุดจะฟินฟินมาก
ฟินนะพี่อยากไปเข้าแถวด้วยเลยตอนเนี้ยแตงแถว
แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวพี่ๆทุกคนนะฮะ
เรียนเชิญค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มีคูปองเดี๋ยวได้แน่นอนใจเย็นๆ
ครับผม
เราอยากให้ทุกคนมี moment กับนักแสดงของเรากับผู้ผู้ประกาศของเรานะฮะ
ใช่ อ่า มาเลยค่ะปล่อยมาได้เลยค่
ครับ
เชิญ
ะ
ผม
เลยครับ อ้าวพี่สวัสดีครับ มาไกลมาไกลสวัสดีครับเชิญเลยครับพี่อย่าลืมกด
ด้านในก่อนเลยจาก
คุณกิตได้
record นะ
สาวน้อย
เอาคุณกฤษดาเลย
คุณแม่เชิญเลยจ้า
ครับ เลยครับ
ครับ ครับ
น้องแทนเรียกลูกค้าหน่อยลูกอ่ะ
ครับอ่านอ่านวัน
มาเลย
ที่อ่านอ่านอวยพรวันเกิดให้แม็กได้ไหม
เดินเข้าด้านในก่อนได้เลยนะ
อ่าครับ
พี่แม็กชื่อพี่แม็ก
ใช่ครับเป็น
แม็ก
ครับผม
ใช่ครับแม็ก
ช่วยอวยพรวันเกิดหน่อยได้ไหมคุณกฤษดา
สามคนข้างในเริ่มจะเหงาแล้วนะครับ
ได้ครับขอให้มีความสุขมากๆ
เข้ามาก่อนได้นะครับ อ่า
Happy Birthday นะครับ
แม่ชิดในได้เลยแทนบุรันรักบอกเหงาแล้ว
ครับครับขอบคุณครับ แล้วก็ขอลายเซ็นด้วยครับ
แทนจะกลับแล้วนะทุกคนถ้าไม่มารับพี่แทน
ลายเซ็น ลายเซ็น
ใช
น่ะ
่
ไม่กลับเปล่านะแทนจะเอาปฏิทินกลับด้วย
เซ็นเซ็นต้องต้องรูปประกาศนะครับ
นี่
นี่แหละ
ต้องแกะต้องแกะ
ต้องเปิดก่อนนะ
น่ากลัวมาก
ครับครับครับ
เลยเลย
เอาผู้การเลย
ตัวเองมาจากด้านไหน
ฉีกไม่ได้มันเป็นกระดาษแบบ
การเมืองขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
ดอนเมืองเหรอวันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษอ้ายแอปเปิลเหรอ
เรียนเชิญค่ะ
เซ็นเลยเซ็นเลย
น่ารักมากฉันจะบอกให้ฟัง เดี๋ยวรอดูเลยนะเบื้องหลังดีสุดๆเชียร์พี่ดินเลยเหรอ
ครับอ่ะเซ็นเซ็นเซ็น ครับผม ผมสาวกช่องเจ็ด
วันนี้พี่ดินหล่อปะ
ครับผม
เออคนจะหล่อเลยนี่นี่อืมนี่เห็นไหมแม่หล่อจริงหล่อจริงแก
ครับ
ไปเร็วๆพุ่งเลยพุ่งเลยอย่าลืมกด
โอเค
record สาวน้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวน้อยฝากดูช่องเจ็ดนะคะ
สาวกช่องเจ็ด
คุณแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ชอบใครวันนี้มาเชียร์ใครปะคะ
ครับผม
เชิญค่ะ
อ๋อพี่ดินเหรอ เชิญเลยเชิญเลย
อย่าครับครับผม
แฟนคลับพี่ดินเยอะมากฝากดูนะครับโปรอีเวนต์บ้านวังชินนะฮะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนต้นปีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเชิญเลยครับ
ครับผมครับผม ครับผม บ๊ายบาย ครับผม
อาเรียงหนึ่งมาได้เลยนะฮะอยากให้แต่ละท่านได้มี moment ดีๆนะฮะกับนักแสดงของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมกล้องมือถือได้เลยนี่สวัสดีครับคุณแม่ที่สดใสจริงๆเลยครับไม่
ด้านในก่อนนะคะ